หลักจิตวิทยาในการทำให้คนคิดถึงเรา วิธีการทำให้คนหมดใจเนี่ยกลับมาคิดถึง สิบจุดห้า เท่า ใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างครับ แฟนชินชาครับ ไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยอยากคุย คุณชวนคุยเขาก็ไม่อยากคุย คุณอยากไปหาเขาก็บอกว่าไม่ว่าง อยากให้เขามาหาเขาก็บอกว่าไม่ว่าง ติดงานติดภารกิจอยู่บ้านเดียวกัน ก็นอนหันหลังให้กัน ดูเหมือนกับว่าใจของเขามันไม่ได้อยู่กับเราเลย สองครับ คุณมีปัญหาเรื่องนี้หรือไม่ คือปัจจุบันนี้คุณมองออกครับ ว่าเขาเนี่ยหมดใจไปแล้วครับ คุณมองออกแม้เขาไม่พูดออกมาว่าผมต้องการเลิกกับคุณนะ คุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ คือปัจจุบันนี้เขาขอเลิกครับ หรือเขามีการบล็อก หรือมีการตัดการติดต่อไปแล้วครับ คุณรู้ไหมครับ หลักการของการทำให้คนเนี่ยคิดถึงเราเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่โดนทิ้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มักพลาดครับ และทำให้เขาไม่คิดถึง mindset ของคนที่เริ่มต้นด้วยการต้องไปง้อคนอื่น ไปขอให้คนอื่นมารัก ไปวิงวอน อ้อนวอนให้คนอื่นกลับมา มันคือ mindset ของพวก loser ครับ loser คือพวกขี้แพ้ครับ เวลาคุณแสดงความน่าสงสารคุณกำลังทำอะไรครับ คุณกำลังเป็นพวกขอทานความรัก คนที่มักโดนทิ้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีใครคิดถึงคุณเลยนะ ประเภทที่หนึ่งครับ พวกที่ไปขอโทษและไปง้อครับ ไม่ว่าในกรณีของคู่ที่ยังคบกันอยู่ แฟนเก่ายังไม่มีสถานะกันในความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ที่คุณเริ่มต้นจากการขอโทษโดยเจตนาให้อีกฝ่ายมันกลับมา คุณกำลังเป็นคนไร้ค่าในสายตาของอีกฝ่าย หนักนิดเบาหน่อยแล้วก็พยายาม เออเออให้ทุกอย่างมันจบจบขอโทษให้มันจบจบมันจบตอนนี้แต่ความสัมพันธ์ระยะยาวมันจะพังทั้งหมด สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ เวลาคุณไปง้อใครเนี่ยเท่ากับ position หรือตำแหน่งของคุณมันอยู่ใต้ครับ เขาอยู่ตรงนี้แต่คุณอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นคนมันจะดูถูกคุณ คำถามคือคุณอยากมีชีวิตรักที่อีกฝ่ายให้เกียรติ หรือทำให้อีกฝ่ายดูถูก คุณจะไม่มีความสุขเลย และมันเป็นสาเหตุที่คนจะใช้คำหยาบกับคุณมากขึ้น ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการพยายามง้ออีกฝ่าย อีกฝ่ายจะมองว่าคุณเป็นเฉลยความรักของอีกฝ่าย อีกฝ่ายมันไม่มองว่าคุณเป็นคู่รัก มันได้มันไม่ได้มองว่ามันมันต้องเป็นคู่ที่ให้เกียรติ คุณอยู่ใต้อำนาจเขาเขาจะทำอะไรก็ได้ เวลาเขาพูดอะไรแล้วคุณกล้าหือกล้าอือกล้าเถียง มันจะใช้คำว่าเลิกมาเป็นกรอบบังคับคุณเอาไว้ครับเวลาคุณขอโทษใครก็ตามแต่เขาจะติดนิสัยครับ อีกฝ่ายจะติดนิสัยหลังจากนี้อะไรนิดอะไรหน่อยอะไรนิดอะไรหน่อย มันจะพยายามงอน มันจะเงียบ มันจะสร้างบรรยากาศที่มันทำให้คุณต้องอึดอัดเพราะอะไรครับ เพราะเขาต้องการบังคับคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์คุณต้องเป็นทาสของเขาไปตลอดความสัมพันธ์ คุณอยู่เหนือความสัมพันธ์ไม่ได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่คิดว่า เขาดีกว่าฉันเขาเลิศกว่าฉันถ้าเลิกกันไปฉันกลัวเขามีความสุขมากกว่ากลัวมันไปเจอคนที่ดีกว่าคือคุณมีการเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาตลอดเวลา mindset ของคุณมันผิดตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดอีกสองคือกลัวครับว่าเขาจะไม่กลับมาครับเวลาคุณมีความรู้สึกเนี้ยคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายมันต้องเหยียบย่ำชีวิตของคุณมากขึ้นทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่อยากกลับมาแล้วในความสัมพันธ์ยกตัวอย่างเช่นคุณจะเริ่มทักเพื่อนเขาครับให้ช่วยคุยเหตุนี้มันเกิดจากคนสองคนแต่เวลาแก้ปัญหาคุณพยายามดึงคนอื่นเข้ามาทักพ่อแม่ของเขาครับญาติต่างๆนะครับพี่น้องของเขาต่างๆให้ขอให้ช่วยสมานความสัมพันธ์หน่อยได้ไหมช่วยคุยหน่อยได้ไหมช่วยทำอย่างนั้นอย่างนั้นหน่อยได้ไหมหรือครับคุณจะยอมเขาทุกอย่างฉันยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาฉันยอมได้หมดเลยขอเพียงแค่คุณกลับมาเถอะนะทำให้คนมันดูถูกถ้าคนมันดูถูกมันมันมีความจำเป็นที่จะต้องคิดถึงคุณไหมไม่มีความจำเป็นเพราะเขารู้ว่าคุณไม่มีทางไปเขารู้ว่าคุณไม่มีทางมีใครเขารู้ว่าคุณยังรอคุณจะเริ่มเป็นของตายครับในความสัมพันธ์เพราะอะไรมันพลาดเรื่องอะไรครับพลาดเรื่อง mindset ครับกลัวว่าเขาจะไม่กลับมากลัวว่าเราไม่รู้จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงดีเรามีลูกติดไม่สวยแล้วไม่หล่อแล้วเราไม่ได้ออกสังคมแล้วเราหุ่นแผลแล้วเราน้ำหนักอ้วนเกินไปแล้วเราดำเกินไปแล้วพอคุณ mindset ของคุณมันไม่แม่นเนี่ยครับคุณจะเริ่มกลัวว่าเขาจะไม่กลับมาคราวนี้คุณจะเข้าสู่โหมดสภาวะของการเป็นซึมเศร้าครับคุณต้องสร้างบัญชีใหม่เพื่อไปแอบดูแล้วคนใหม่ของมันเป็นใครใครมากดหัวใจของมันบ้างคุณจะเริ่มกระวนกระวายใจ แล้วคุณความชัวร์เลยว่าเวลาคุณเกิดความรู้สึกเหล่านี้ไม่มีใครกลับมาในชีวิตของคุณเลย เพราะอะไรครับเพราะคุณเริ่มเข้าสู่สภาวะของการดูถูกตัวเองยกคนอื่นให้สูงขึ้นแล้วกดตัวเองให้ต่ำลงครับจะไม่มีใครคิดถึงเราเลยเมื่อไรก็ตามแต่ที่เราไป action ว่าเราแคร์อีกฝ่ายมากนะคุณสูงส่งมากเลยนะฉันรักคุณมากเลยนะฉันขอถวายชีวิตให้แด่คุณนะเมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าคุณรู้สึกว่าคุณคงไม่มีทางไปหรอกหรือว่ารู้สึกว่าคงหาใครไม่ได้อีกแล้วหรือรู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขาไม่จำเป็นจะต้องรักคุณไงสิ่งที่จะทำให้คนคิดถึงเราจงจำไว้ว่าสมองมนุษย์จะโฟกัสอะไรก็ตามแต่ในโลกใบนี้มันต้องเกิดจากเรื่องนี้เรื่องเดียวความขัดแย้งที่คลุมเครือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สมองชอบมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นคุณบอกเขาว่าฉันเนี่ยอยากคุยกับเขาทุกเช้าครับแต่ครับสถานการณ์จริงคือคุณไม่ทักไม่โทรและไม่รับสายครับสิ่งนี้จะเริ่มทำให้คนเริ่มเกิดความคิดครับ ว่าเพราะอะไร ติดงานติดธุระติดอะไรหรือเปล่าเอ๊ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้เอ้าเขาบอกว่านี่เขาอยากคุยกับฉันนี่แต่ทำไมฉันโทรไปแล้วฉันทักไปแล้วทำไมเขาถึงไม่อ่านไม่ตอบแต่มาตอบเอาตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายหรือช่วงค่ำทำไมเขาถึงทำแบบนี้สมองเขาจะเริ่มคิดมากขึ้น มันจะเริ่มโฟกัสคุณมากขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวและโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวเพราะอะไรครับมันคือการชี้นำครับสมองให้หาคำตอบครับคำตอบใดก็ตามแต่ที่มันยังไม่ได้รับมันจะคาใจและมันจะหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของคุณสองครับคนที่ไปง้อเขาอะตอนนี้คุณต้องหยุดครับ ก่อนจะหยุดง้อคุณอาจจะต้องทิ้งท้ายว่าฉันขาดคุณไม่ได้ครับทำให้มันคิดว่าคุณขาดเขาไม่ได้ครับแต่ในสถานการณ์จริงๆครับคุณโชว์การมีความสุขโดยไม่จำเป็นต้องมีเขาครับ เมื่อมันเกิดความขัดแย้งสมองของอีกฝ่ายจะเริ่มตั้งคำถามทันทีครับอ้าว ไหนมันบอกว่าขาดเราแล้วมันมีความสุขไม่ได้แต่โชว์ว่าคุณมีความสุขสมองของเขาจะเริ่มตั้งคำถามครับและจะเริ่มตั้งโฟกัสและจะเริ่มหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของคุณไม่จะพยายามหาคำตอบว่าเฮ้ยมีคนใหม่แล้วหรือยังเอ๊ะคุณมีใครหรือเปล่าใครมากดใจหน้าโซเชียลมีเดียของคุณหรือเปล่าคุณลง story กับใครต่างๆพวกนี้ สมองของเขาจะเริ่มพยายามหาคำตอบ และเขาจะเริ่มโฟกัสคุณมากขึ้น เมื่อเขาโฟกัสคุณมากขึ้นสมองก็จะยิ่งโฟกัสโฟกัสโฟกัสสมองจะเริ่มทบทวนอดีตที่เคยผ่านมาปัจจุบันที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรืออนาคตที่เราเคยวางแผนกันไว้คราวนี้ เขาจะเริ่มหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนไม่คิดถึงคุณไม่โฟกัสคุณมันขึ้นอยู่กับทักษะ การวางตัวครับเวลาคุณวางตัวไม่เป็นอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อแต่ถ้าคุณวางตัวเป็นอีกฝ่ายมันจะเริ่มโฟกัสคุณมากขึ้น ทักษะสำคัญวันนี้คือทักษะของการชี้นำสมองให้อีกฝ่ายต้องการคุณเนี่ยคุณแค่ไม่รู้มันแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ใครมีปัญหาเรื่องนี้คุณต้องการทำให้คนหมดใจกลับมาคิดถึงเราเนี่ย ทักษะเดียวที่คุณต้องเก่งคือการวางตัวให้เป็นถ้าเขาโทรมาคุณต้องรู้ครับว่าควรคาไว้กี่วินาทีแล้วค่อยรับสายถ้าเขาทักมาคุณต้องรู้ครับว่าควรดองไว้กี่นาทีดีถึงจะเป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ แล้วควรตอบถ้าต้องตอบควรจะรักษาบริบท ของข้อความอย่างไร ให้อีกฝ่ายมันอยากคุยกับคุณทุกครั้งที่เขาส่งข้อความมาคุณต้องรู้ทักษะการวางตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะสำคัญที่สุดของการประคับประคองความรักคือคุณเข้าใจวิธีการวางตัวที่ถูกต้องครับ